เจ้าแม่พรีเซ็นเตอร์เลยเหรอ ไม่ ไม่น่าจะใช่หลิง-ออมนะคะ ก็ยังคงยกให้คนอื่นไปก่อน ส่วนเราก็คือทำงานเรื่อย ๆ ค่ะ
เราสามารถ present ของให้คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เออ จ้างคู่การันตีกี่ล้าน
อุ๊ยอันนี้ไม่ไม่กล้าการันตี
จ้างคู่การันตีกี่ล้าน
ตารางคู่
เลย
เออ คนเดียวสิบสี่ล้านนะ คู่นี้ห้าสิบล้านไหมคะ
พูดไปก่อนลูก
พันล้านค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แล้ว
เออ
เบอร์ต้นเบอร์ต้น
เออ
ยัง
ตำแหน่ง
ยัง
ได้อีกเนาะได้อีก
<chuckles>
แต่ก็ดีใจที่แบบว่าลูกค้าแบบชอบเราเนาะ
ใช่เราเราก็ดีใจค่ะที่มีที่มีคนให้ความรักกับเราเยอะขนาดนี้ที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนเราด้วยรวมถึงแฟนๆก็สนับสนุนเราค่ะ
อืม อืม
หลิงราคารู้สึกไงบ้างกับตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เลย
คะ เจ้าแม่พรีเซ็นเตอร์เลยเหรอ ไม่ ไม่น่าจะใช่หลิง-ออมนะคะ ก็ยังคงยกให้คนอื่นไปก่อน ส่วนเราก็คือทำงานเรื่อย ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็ดีใจที่ ที่ผู้ใหญ่เอ็นดู แฟน ๆ รัก แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ส่วนตำแหน่งนี้ขอ ขอมอบให้กับคนอื่นแล้วกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนิยามความสำเร็จ
ตอนนี้มีกี่ตัวคะตอนนี้มีกี่ตัวคะที่หลิงออม
จำไม่ได้
จำได้ไหม
เพราะว่าเยอะมาก
เพราะเยอะมาก
ตั้งแต่ตั้งแต่บนลงล่างนี้มีส่วนไหนที่ยังว่างอยู่หรือเปล่าคะว่างว้า
ว่างค่ะ สามารถติดต่อ bio ไอ จี ของพวกเราสองคนได้เลย
อ่า
อ
เออ
เขาบอกว่าแบบความสวยเราก็เลยคว้าแบบพรีเซนเตอร์อันนี้มาด้วย
า
จริงเหรอคะ
ใช่
ก็จริง ๆ คอนเซปต์ของพรีเซนเตอร์ The Touch Clinic ก็คือสวยจากภายนอกสู่ภายในเนาะ ก็นั่นแหละ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองจาก จากข้างภายในสู่ภายนอก
ภายในสู่ภายนอกค่ะใช่เพราะเราเชื่อ่ว่าสุขภาพดีๆก็คือต้องดูแลทั้งภายนอกแล้วก็ภายในด้วย
ใช
อย่างอย่างคอนเซ็ปต์นี้ก็คือแบบเป็น
ใช่
Shine Forever ยังไงบ้าง
Shine Forever เหรอ คอนเซปต์นี้ก็ ก็ ก็ขอให้ ตาม เป็นตามคอนเซปต์ คือเรา เราเอง คือนอกจากว่าเราได้ เขาเรียกว่าได้ ได้ ได้ความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ได้ความรักจากแฟน ๆ สิ่งเหล่านี้ก็คือคอยเตือนให้เราว่าพัฒนาตัวเอง นี่แหละก็คือทำให้เราแบบไม่หยุดพัฒนา น่าจะเป็นสิ่งที่เตือนใจเราได้ดี
ก็เป็นแบบคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะ
Grow Together
Grow together เอ่อออมคิดว่าค่ะก็จริงๆ
อะไรนะคะ
grow together คือคือมันเหมือนกับว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะแล้วก็คือนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วก็คือต้องขอบคุณทุกคนเลยที่คอยสนับสนุนพวกเราแล้วเราก็จะเอ่อนอกจาก
Glow Together
glow glow doesn't mean like shine right so เราก็จะเติบโตไปด้วยกันด้วย
จริงๆตำแหน่ง ออมอะค่ะเวลาดูแลตัวเองเข้าคลินิกอย่างเงี้ยเราเราชอบดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ
part ไหน part ไหน
ความสวยของเราอ่า
พักไหนเหรอ จริง ๆ หลิงชอบดริป ดริปวิตามิน เพราะรู้สึกว่าบางทีอาจจะพักผ่อนไม่พอ
อืม
หรือว่ากินอาหารไม่ครบหมู่ ไม่ครบ เขาเรียกไม่ครบสาร
ไม่ครบสารอาหาร สารอาหารไม่ครบ
ใช่ ใช่ สารอาหารไม่ครบ ก็จะชอบแบบไปตรวจเลือดก่อน แล้วก็ให้ดูว่า อะ ค่าเลือดขาดอะไรบ้าง เขาจะดูว่า เออ เราขาดวิตามินอีนะ
อืม
เอ่อ คุณหมอก็จะออกสูตรให้เรา อย่างเงี้ยค่ะ จะชอบ ชอบอย่างงี้มากกว่า
ให้น้องออมดูแลสิคะ
อ
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
า
ได้ไหม
น้องออมยังใช้เข็มไม่เป็นนะคะ เราต้องให้คุณหมอใช้ก่อน
<chuckles> อ๋อ
หนูค่ะหนูเป็นคน
ปกติสองสาวมีดูแลกันไหมแบบดูแลแบบความเออช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยกันดูแล แชร์แชร์ความสวยกันยังไง
อ่า
แชร์
อืม
แชร์กันตลอด
ใช่ แชร์กันตลอดค่ะก็คือเวลา
แชร์กันตลอด
ใครไปเจออะไรดีมาก็มาให้
จะมาบอกต่อกันใช
ป้ายยากันตลอด ใช่ป้ายยากันตลอด
่
น้องออมดูแลอะไรเป็นพิเศษ
น้องออมเหรอ
ตัวออม
น้องออมจะไม่ค่อย เอ่อ ยัง ยัง ยังไม่ค่อยได้มีเวลาดริปเท่าไร แต่ว่าส่วนมากที่มาทำก็จะมีเป็นแบบ ทรีตเมนต์ อะไรอย่างเงี้ย คือทำบ่อยมากอืม
อืม
แล้วก็เครื่องต่าง ๆ ที่นี่ของเขาคือเยอะมาก ก็คือออมได้มาลองแล้ว
อา ดี <chuckles>
ด้วยความที่ทั้งคู่ก็สวยเหมือนกันเวลามองกันมันเพลินตากันเองไหมคะแบบมองกันไปมองกันมาก็สวย
อือฮึ
เคลิ้มเคลิ้ม
อุ๊ย สวยจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยพี่หลิงหลิงสวยมาก
อ๋อ
บ่อยมาก
ก็เวลามองก็ เขาก็สวย ตลอด <chuckles> ไม่ ไม่เคยไม่สวย หน้าสดยังสวยเลย
เออ ทักกันคำแรกคือสวยจังเลย เลยไหมคะ สวยจัง
ใช่
อุ๊ย ทำไมสวยจัง อะไรงี้ไหม
สวย
ต้องเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ต้องเสียงแบบนี้
สวย
สวยจนรักเลยใช่ไหมคะ
สวยส
สวยเลยต้องต้องรักเลยใช่ไหม
เออ
สวยจนมอง มองได้บ่อย ๆ อะ
อา มองไม่เบื่อ
มอง
มองไม่เบื่อ
มองไม่หยุด มองไม่เบื่อค่ะ
ขอถามเรื่องความฮอตของเราหน่อยคือตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองพันยี่สิบสี่แล้ว
อืม
จนถูกยกให้ว่าแบบเป็นคู่ที่ฮอตที่สุดในช่องสามเลยปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ฮะ คู่ที่ฮอตที่สุดเหรอ?
อ่าฮอตจริงๆของปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็มีงานเรื่อย ๆ
ใช่ต้องเรียก
แต่คู่หนึ่งก็มีงานเรื่อย ๆ นะ ไม่ใช่แค่เรา
เออ
ใช่ค่ะ
ใช
ทุกคน่ก็มีเรื่อย ๆ คือต้องเรียกได้ว่าเรา เราเหมือนกำลังเติบโตไปดีกว่านะคะ แล้วก็รัก ๆ กันอยู่ด้วยกันไปอย่างงี้ค่ะ
เขาเรียกว่ามีงานแบบต่อเนื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่เรา
อืม ค่ะ ก็ถือว่า
ในหลายๆในหลายๆ part ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช
ในหลาย ๆพาร์ต
่
อืม
ก็งานอีเวนต์งานละคร
ใช่มี meeting
ค่ะ
อ๋อใช่ก็ก็รู้สึกว่าได้
มีอะไรต่างประเทศด้วย
ได้ ได้หาผู้คน ได้เจอผู้คนได้มาก มากขึ้น อย่างเงี้ย แต่ก่อนจะไม่ค่อยได้เจอ ใช่ ก็ถือว่า ถือว่าเรื่องที่ดี เรื่องที่
ค่ะ
ใช่
ดีค่ะ เรื่องที่ดี
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเราสองคนอะทำรายได้ห้าร้อยล้านเลยปีที่แล้วให้ช่องอะ
ไม่ช่องเลยอืม
จริงเหรอ?
จริงไหมอันนี้ไม่
จริงไหมจริงไหม
ไม่แน่ใจ
อาจจะต้องโทรไป หา
คุณดิว
ถาม ถามคนดีลนิดหน่อย แต่อันนี้ไม่รู้เราก็ทำงานกันไป
เออ
เพราะว่าคนจะคิด่ว่ามูลค่าของเราตอนนี้แบบระดับ
ใช
สูงลิ่วแล้ว
ระดับตัวท็อปของช่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท็อปแล้ว
ฮะ
รู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
<chuckles> เจ้าตัวไม่รู้
อ๋อเจ้าตัวไม่รู้
เจ้าตัวไม่
เจ้าตัวยังไม่รู
เจ้าตัว้ยัง ยังไม่ได้รับตังค์ ก็เลยยังไม่รู้ค่ะ
อ๋อ จริง
<chuckles>
หลิงก็พูดตรงไปนิดนึง
อันนี้คือ
<laughs> ไม่ ก็ ก็คือนั่นแหละ ก็ทำงานกันไปเรื่อย ๆ ก็ เพราะเราก็ต่างคนต่างเราก็มีเป้าหมายที่ ที่เราอยากทำ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงเท่าไรแล้ว แต่ว่าก็ทำงานกันไปเรื่อย ๆ ก็มีความสุขเวลาทำงานด้วย ก็เลย เออ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปแป๊บ ๆ ก็ หนึ่ง ปีแล้ว ใช่เปล่า รู้สึกแป๊บเดียว
อืม รู้สึกแป๊บเดียวเลยรู้สึกว่า
ใช่
เรา เราเจอกันตั้งแต่แบบมีแฟนคลับมาหาเราแบบไม่ถึง ห้าสิบ คน จนปัจจุบันแบบ
อืม ก็เลย
เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มาดูแฟนมีตเรา มาดูอะไร ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่อยู่กับเราจนเราเป็นบ้านที่ครอบครัวใหญ่ข่นาดนี้
ใช ใช่ แต่ไม่ใช่แค่เรานะ ในช่อง สาม คนอื่นก็มีแฟนมีต
ใช่ค่ะ
ถ้า ถ้าถ้าแบบติดตาม ติดตามคู่ คู่อื่น ๆ ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ลองไปดูว่าเขา เขามีแฟนมีตที่ไหนบ้าง ใช่ ไม่ใช่แค่เรานะคะ
ใช่
ผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ ฮะ
ผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างมีมาชม
ไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้พูดถึงเลย
มาแบบอะไรกับเราไหม
เขาจะบอกว่า
มาขอบคุณอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เลย คือ คือพี่ พี่ คุณดิวจะพูดว่า "หลิงยังไม่ดัง หลิงยังไม่ดัง"
เหมือนเขาคอยเตือนสติเราไม่ให้เหลิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ เขาก็บอกว่า "หลิง เธอยังไม่ดังนะ" อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช่ คือ
แล้วแล้วหลิงแล้วหลิงฟังแล้วรู้สึกยังไงพอแบบคุณดิวมาแบบว่า
เหมือนคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าหลิง
ดังเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าจริงหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดัง คือหลิงอะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดัง
อ่า
จริง ๆ อันนี้สาบานว่าหลิงไม่ได้รู้สึกเลย จนกระทั่งไปรับงานที่จีนค่ะ เขาก็บอกว่าเราดังมาก หลิงก็เลยหันไปหาพี่ดิว แล้วพี่ดิวบอกหลิง หลิงยังไม่ดังค่ะ
อ่า
ก็เลยเชื่อว่า อ๋อ โอเค เรายังไม่ดังค่ะ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนก็มองว่าคู่เราดังแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหลิงหรือทำตัวอะไรที่มันแบบ
เปลี่ยนไป
เอออะไรเออเพราะมันมีคนคอยแบบว่าเตือนสติเราอยู่หรือเปล่าเลย
ดังแล้วเปลี่ยนไปอะไรแบบ
หรือว่าความจริงแล้วพวกเรายังไม่ดัง
ไม่ บางครั้งอะผู้ใหญ่เขาจะสอนเราให้เราแบบพัฒนาตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โต เติบโตไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนพ่อเหมือนแม่อะ อืม
เราสองคนก็จับมือกันต่อไป
ใช่ค่ะ ก็จับมือกันต่อไปทำงานไปด้วยกัน
ทำงานกัน
มีเป้าหมายร่วมกันยังไงในเรื่องงานเราจะไปถึงตรงไหนโกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ทุกคนไม่
พี่หลิงอยากไปอินเตอร์ ใช่แล้ว
<laughs> อุต อุตส่าห์
แล้วพอ
อุตส่าห์ไม่อยากพูด อุตส่าห์หุบไว้ก่อน เดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวหน้าเสียไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ออมก็อยากไปเหมือนกัน เราตั้ง goal ไว้ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่หมายถึงแบบเรา ตอนนี้เราก็ยังอยู่ด้วยกัน ก็จับมือไปด้วยกันอย่างงี้ค่ะ ก็เป็น best partner แบบนี้ไปเรื่อย ๆ เลย
ใช
อินเตอร์ที่ว่านี่ไปฝั่งยุโรปไหมเพราะเอเชียเราก็น่าจะแบบโอ้โหปัง
่
เอเชียเราปัง
แล้วนะ
ยังใช่
แล้ว
ยัง คือเอเชียก็ยังเป็น comfort zone ของหลิง
มาด้วยเหรอ
ถ้าเปิดตลาดยุโรปได้อย่างเงี้ย
เราหลับไปก่อน
ฮะ
ขอโทษโมโน เก้าเก้า
แอบแอบมีความฝันแบบนั้นไหมคะถ้าเปิดตลาดยุโรปได้หรือมาแบบอเมริกาเหนืออเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่า <chuckles>
อื ก็อยากเจออะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ไปค่ะ
ใช่
ใช่
พร้อมลุยเนาะพร้อมลุย
พร้อมลุยมากๆ
พร้อมลุยค่ะ
ไบโอ ไอ จี ของพวกเราสองคนได้เลย
ครับผม
ครับผม
เห็นบอกว่าคิวเราสองคนแน่นไปถึงกลางปีหน้าแล้วเหรอ
ไม่รู้เลย อันนี้ต้องถามผู้จัดการ
หลิงว่าก็น่าจะยังว่างอยู่นะ ถ้าอยากจ้างเราก็สามารถติดต่อมาได้
ที่ติดต่อได้ที่
ไม่ ไม่นะ
หลิงได้เช็คคิวตัวเองไหมว่าแบบว่า
มันฮอตขนาดไหน
ฮะอะไรนะเช็คคิวเหรอ
คิวเออว่าวันนี้แบบ
วันนี้ทำอะไรบ้าง
ได้ว่างบ้างหรือยัง
วันนี้ยังไม่ว่าง แต่ถ้างานมาก็ว่างให้ได้ค่ะ
แล้วคิวออมล่ะคะคิวออมยังมีช่องว่างให้บ้างไหม
เช่นกันค่ะอืมเช่นกันก็เช็คมาได้ เช็คมาได้เสมอค่ะ
แต่มีเวลานอนใช่ไหมคะ
มีค่ะ แต่ไม่นอนเอง
ไม่นอน
ไม่นอนค่ะทำงาน
ฮะ ไม่นอน
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่นก็นอนต้องนอนนะคะ ไม่งั้นก็ทำงานออกมาทำงานแบบนี้ไม่ไหวหรอก
พูดถึงเรื่องที่ไปที่จีน
อ๋อขายของไลฟ์สดที่จีนใช่ค่ะ
ถล่มทลายเลย
คนแบบว่าอึ้งเลย
สิบสี่ล้าน
สิบสี่ ล้านเหรอคะ สิบสี่ ล้าน ก็ดีใจที่แฟนๆ คอย support ใช่ ก็ไปไลฟ์สดกัน จริงๆ เราก็ไม่ได้ขายของเพราะว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง เราก็พูดไปเรื่อยของเรา แต่แฟนๆ ก็ก็ก็สนับสนุนใช่กดตะกร้าไม่ได้พูดเลยลืมว่าตัวเองขายของ
เราจะไลฟ์กี่ชั่วโมง
คือเขาถามว่าปกติหลิงใช้อะไรหลิงก็บอกว่า หลิงไม่แต่งหน้าทั้งที่เขาขายเครื่องสำอาง
หลิง
เดี๋ยวขอโทษ
แต่แฟนคลับ
แต่ว่าดีนะ หมายถึงว่าคือแฟนคลับก็แฟนๆก็คอยอุดหนุนก็ดีใจมากๆค่ะขอบคุณ
แม่ค้าแล้วเนาะ
จริงเหรออันนี้ถือว่าเป็นแม่ค้าแล้วเหรอ
โอ้ยอดสี่ล้านสิบสี่ล้านบาทในหยวนนะ
ไม่ไม่รู้เลยค่ะ
วันนั้นหนูไลฟ์เป็นชั่วโมง
หนูหนูไลฟ์หนึ่งชั่วโมงค่ะหนึ่งชั่วโมงก็หลิงก็ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่ แต่ว่าหลิงก็ทำไปเรื่อยของหลิง แฟนถ้าแฟนคลับมีความสุขก็ก็ดีแล้ว
วันนั้นเราเห็นยอดคนดูไหมพี่หลิง
หลิงเหรอคะหลิงเคยถามครั้งหนึ่งยอดคนดูเท่าไหร่นะเจ็ดแสนนะคะ ประมาณเจ็ดแสนค่ะ
เกือบได้หนึ่งประเทศแล้วค่ะ
ถ้ามีมาอีกรับไหมลูก
มีมาอีกเหรอ ถ้าให้หนูกินหนูก็ย่อมได้ค่ะ แต่ถ้าให้หนูขายของโดยตรงหนูขายไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าจะพยายามนะคะ แฟนๆช่วยสนับสนุนด้วยนะคะหลิงอาจจะพูดไม่เก่ง
ไม่ค่อยเป็นนะ
จริงเหรอ
เป็นแม่ค้าที่หลิงเป็นยังไงบ้าง
ออม skill เก่งมากจ้างได้ด้วยค่ะ
ใช่ จ้างออมก็ได้จ้างคู่ก็ได้หรือว่าแบบยังไงก็ได้เลยค่ะ
จ้างคู่ จ้างคู่
พวกเราพูดได้หมด เราสามารถ present ของให้คุณได้อย่าง
การันตีกี่ล้าน
โอ้ยอันนี้ไม่
การันตีกี่
ไม่กล้าการันตีเลย
ตารางคู่
เออคนเดียวสิบสี่ล้านนะคู่นี้ห้าสิบล้าน
ร้อยล้านเลยนะ
พูดไปก่อน
พันล้านค่ะ
อย่างนี้เล
เนี่ยแล้วเราก็มาให้การันตีอะไรเนี่ย
พันล้านไหม
จริงเหรอ
ก็จะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะใช่เราก็ตั้งใจทำงานทุกวันอยู่แล้ว ทุกวันนี้เราก็พยายามดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อเพื่อออกมาทำงานนี่แหละ
เออ
ใช่
ทำทำรายได้พันล้านค่าตัวต้องเท่าไหร่นะคะพี่หลิง พี่ออม
แล้วแต่ผู้ใหญ่จะกรุณาเมตตาเลยค่ะ
เราก็ทำงานไปเรื่อย
โอลิวโอลิวเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
เปิดกล้องแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยแฟนๆตั้งตารอคอย
เปิดไป สามสี่ คิวแล้วก็ตอนนี้นักแสดงทุกคนก็เริ่มแบบลงล็อกกันมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี อยากให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามนะคะ
ปูปูไปแล้ว
มีมีซีนติดหมอนที่ถ่ายไปหรือยังไม่กิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอก
มีซีนหนึ่งน่าจะแฟนๆ น่าจะชอบหนึ่งซีน
มีกันสองคน
รู้กันสองคน
ไม่เขินแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้ไม่เขินกันแล้ว
เรื่องนี้หรอ
หรือว่ายังเขินอยู่
คือออมว่ามันมีความยากของมันนะ เพราะว่าเรื่องนี้กับเรื่องที่แล้วก็คือไม่เหมือนกันใช่ไหมการเล่นการเล่นออกมามันก็ต้องไม่เหมือนกัน อันนั้นเป็นแฟนเก่า อันนี้เป็นคนที่ไม่ไม่เคยรักกันมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยเราเราเราแล้วเราต้องแบบเหมือนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้แฟน
มันความเขินมันก็จะต่างกันระหว่างคนที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนกับคนที่ยังไม่เคยได้ใกล้ชิดกันเลย มันก็คนละแบบ
ๆ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกอะไรอ่ะ
เตรียมหมอนไว้จิกนะไว้จิกเลยนะ
ต้อง
ก็คือสำรองเอาไว้เนาะ
คือสำรองเอาไว้ก่อน คือถ้าได้ชื่อว่าหลิงออมคือสำรองหมอนยาดมอะไรอย่างงี้พวกนี้ไว้ก่อนทิชชงทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเตรียมซับไว้ด้วย
ยาดมยังไม่เข้ายาดมยังไม่เข้า
ใช่ค่ะ
เข้าหนูได้เข้าเราได้
อยากอีกแล้วอีกแล้ว
จริงๆ ยาดมเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับเอ่อการดูหลิงออม เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าได้เช่นกัน
สามารถซื้อเพียงเธอได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วในกรณีที่ดูแล้วเหยิน ยาสีฟัน สามารถเข้าได้อีก
ยิ้มขนาดนี้ยังไม่เข้าอีกเหรอคะ
หรือถ้าร้องไห้ทิชชู่ก็สามารถเข้าได้หลิงออมหลิงออมหลิงออม
ออมขายเก่งมากลูก
จริงเหรอคะ
ใช่
มันจะดีเอานะคะ ถ้าเข้าเยอะขนาดนั้นมันจะดีเอา ใช่
ครับผม
บ๊ายบายครับ
谢谢
谢谢你们
恭喜发财，新年快乐哦！
ตรงนี้ไหม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ